มีสิ่งเดียวที่พวกเรามั่นใจได้ว่าจะเกิดขึ้นในปีหน้าครับ นั่นก็คือทุกๆผลกระทบในทุกๆวิกฤตและในทุกๆเรื่องนั้น จะมากขึ้นแล้วมากขึ้น แล้วนอกเหนือเพิ่มเติมเกินความคาดหมายของเราทุกคนแน่นอนแม้กระทั่งผม เพราะฉะนั้นครับ สิ่งที่เราสามารถทำได้ในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ ในวาระที่สอง คือสิ่งที่เพื่อนสมาชิกผมได้พูดไป มันคือการเตรียมพร้อมสร้างความยืดหยุ่นในการใช้งบประมาณสำหรับรัฐบาลในปีหน้าเพื่อรับมือกับสิ่งที่ไม่แน่นอนให้ได้มากที่สุด เพราะเราคาดการณ์ไม่ได้จริงๆครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง และพวกเราจะทำแบบนี้อย่างแน่นอน ท้ายที่สุดแล้วครับท่านประธานครับ ผมอยากจะฝากกำลังใจไปสู่ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะนักการเมือง Gen Y ด้วยกัน ผมอยากจะบอกด้วยความเห็นใจครับท่านนายกครับ เพราะผมเองก็เป็นคนที่ทั้งสังคม เพื่อนสมาชิก ครอบครัวเข้าใจผิดในหลายๆรอบเช่นกันครับ ผมเห็นใจครับที่ในวันนี้สังคมหลายๆส่วน ผูกการอยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบสูงสุดของประเทศ ของท่านและครอบครัวไปกับเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติ แต่ผมอยากเรียนท่านนายกแบบนี้ครับว่าเหรียญมีสองด้านเสมอ แล้วท่านเป็นคนเลือกทางเดินของท่านเองเสมอ สิ่งที่ผมเห็นไม่ใช่แบบที่สังคมเห็น สิ่งที่ผมเห็นไม่ใช่หายนะแต่เป็นโชคชะตาครับ สิ่งที่ผมเห็นคือพอเกิดสึนามิ รัฐบาลที่ถูกบริหารโดยวิสัยทัศน์ของท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรได้ตระหนักถึงความสำคัญของงบประมาณส่วนกลางมากขึ้น ทำให้มีการเพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้น นำไปสู่ตอนเป็นภายใต้การบริหารของท่านอดีตนายกยิ่งลักษณ์ เรามีงบประมาณส่วนกลางมากขึ้นที่จะเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวไทยจากภัยน้ำท่วม และได้บทเรียนว่าถ้าเราไม่ใช้ก่อนแต่ใช้หลังยังไงพี่น้องประชาชนจะสูญเสีย ฉะนั้นสถานการณ์ปัจจุบันสิ่งที่ผมเห็นคืออะไรรู้ไหมครับ มันคือประวัติศาสตร์ที่กำลังถูกขีดเขียน เป็นเรื่องราวของวีรสตรีไทย แล้วแต่ว่าท่านจะเลือกทางไหน แต่ไม่ว่าท่านจะเลือกทางไหนครับ ผมและสมาชิกพรรคภูมิใจไทย นำโดยท่านอนุทินชาญวีรกิน ชาญวีรกุล สามารถพูดได้ด้วยความภาคภูมิใจ ว่าวันนี้เรากำลังทำทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อยู่ภายใต้อำนาจหน้าที่รับผิดชอบของเรา เพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนชาวไทยแล้วจะทำต่อไป คำถามเดียวที่ผมจะฝากผ่านผ่านท่านประธานไปสู่ทุกๆท่านที่รับฟังอยู่ครับ วันนี้พวกเราทำแล้ว พวกท่านทำแล้วหรือยังครับ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ